ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะนั่นก็จะมาสื่อสารข้อความกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะสื่ออะไรกับคุณนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตทำหน้าที่นะ เป็นตัวแทน ในการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยที่ไม่บิดเบือนข้อมูลใด ๆ เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารอะไรผ่านไพ่ Nine of Swords ในวันนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันขอย้ำนะคะว่า คลิปนี้นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ ย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เรื่องบางเรื่องเหตุการณ์บางอย่างอ่ะอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตคุณ หรือว่าอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของคนรอบตัวคุณ แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ แล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่เคยมีอยู่จริงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ สิ่งที่คุณสามารถมองเห็นเรียนรู้สัมผัสได้ผ่านสัมผัสทั้ง 5 นะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่ามีแค่นี้เท่านั้น ที่ มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ สิ่งที่คุณไม่สามารถมองเห็นไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยเซนส์ทั้ง 5 ของคุณ ก็เกิดขึ้นและมีอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ นี่คือความกว้างของโลก เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้นะคะ มีเจตนาทำขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้คุณได้รู้ว่านี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกมนุษย์ ถึงแม้ว่ามันจะออกแนวแบบ ไม่น่าเชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าเป็นสิ่งที่แบบมันจะมีจริงหรออะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันก็ได้เกิดขึ้นจริงกับคนบางกลุ่มแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารแล้วบอกกับคุณ ที่ไม่ว่าจะมีความเชื่อหรือไม่มีความเชื่อนะคะ นี่เป็นเพียงเจตนาเดียวเท่านั้นนะคะ ที่แนนทำคลิปนี้ขึ้นมา เจตนาก็คือที่จะทำให้ทุกคนได้รู้ว่ามันมีสิ่งต่างๆ เกิดขึ้นมากมายบนโลกใบนี้ และนี่คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้น เท่านั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะตัดสินอะไร ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำร้ายใครกล่าวโทษใคร หรือว่าเปรียบเปยเปรียบเทียบใคร หรือว่าเปรียบเปยเปรียบเทียบกับ ความเชื่ออะไรใด ๆ ของใครนะคะ หรือมันอาจจะขัดอะไรกับใครบ้างนั้นก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ เพราะนี่ก็เป็นเพียงส่วนเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นส่วนเดียวที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เท่านั้น มันไม่ใช่ทั้งหมด แล้วมันไม่ได้หมายความว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด และสิ่งนี้คือสิ่งที่เหมาะสมที่สุดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ดูได้ทุกเพศแล้วก็ดูได้ทุกวัยเลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ มันเกิดจากความคิดของคุณนะคะ มันเกิดจากความคิดทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ดี หรือว่าเรื่องราวที่ดีนะคะ เพราะความคิดของคุณมีพลังงานในการดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อแบบไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะมี การยึดถือยึดมั่นหรือศรัทธาในอะไรก็ตามสิ่งนั้นนะคะจะมาแบบเป็นธรรมชาติโดยที่ ไม่เลือกใครอะ แต่เขาจะมาตามพลังงานที่เกิดขึ้นที่เราส่งออกไปนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีลิมิตนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจงระวังความคิดของตัวเองให้ดีไม่ว่ามันจะอยู่ในทิศทางที่สูงหรือทิศทางที่ไม่ดีนะคะ ก็ขอให้คุณน่ะ ยอมรับในสิ่งที่จะตามมาให้ได้นะคะ กับความคิดของคุณนะเกิดขึ้นจริงแน่นอนไม่ว่าคุณจะมองหรือความคิดอะไรก็แล้วแต่หรือไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้และเกิดขึ้นจริงตามจริงแน่นอนเมื่อถึงเวลาและเมื่อถึงสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ ค่ะ ตอนนี้นะคะความคิดของคุณนะคะค่อนข้างเป็นอันตรายกับชีวิตคุณนะสำหรับคนบางคนนะคะสิ่งที่คุณคิดกำลังจะทำอยู่เนี่ยคิดให้ดีคิดให้เยอะนะคะ มองให้เห็นคนอื่นบ้างนะคะมองคนอื่นบ้างอย่ามองแต่ตัวเองนะคะยิ่งคุณอยู่ในสังคมที่คุณจำเป็นที่คุณจะต้องทำงานร่วมกับคนอีกหลายๆคนหรือว่ามันจำเป็นที่สิ่งที่คุณกำลังกระทำอยู่มันกระทบ นะคะย้ำนะคะว่ามันกระทบมากๆกับผู้คนเป็นจำนวนมากคิดให้ดีค่ะถึงแม้ว่าคุณจะมองว่าคุณเป็นคนตัวเล็กๆและคุณทำงานให้บริษัทใหญ่ๆแต่คุณอย่าลืมว่าบริษัทใหญ่ๆอะค่ะมีเป้าหมายที่ใหญ่เสมอเพราะฉะนั้นแล้วว่ามันจึงจำเป็นที่คุณจะต้องมองให้มากกว่าตัวเองมองให้มากกว่าผลประโยชน์ของตัวเองนะคะมองออกไปนะคะให้ถึงกับแบบ ชาวโลกอะ ชาวโลกสรรพสิ่งสรรพสัตว์โดยรอบตัวคุณนะคะว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้นน่ะมันให้ประโยชน์อะไรแล้วมันกำลังจะทำอะไรให้เกิดโทษกับมนุษย์เหล่านั้นนะคะมันเหมือนกับ คุณกำลังเป็นคนหนึ่งอะที่เป็นตัวแปรสำคัญในการเปลี่ยนแปลงของโลกแล้วก็ในการประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาให้กับโลกอะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะขอไม่พูดถึงนะโอเคนะคะ คิดให้ดีค่ะคิดอีกรอบคิดให้ดีมันเหมือนจะดีนะผลประโยชน์อะเหมือนจะดีแต่คุณก็มองผลกระทบที่ตามมาด้วยนะคะเพราะว่าคุณอาจจะอยู่ในขอบเขตของคนที่รู้ข้อมูลมาเยอะมากๆนะคะแล้วรู้ข้อมูลเยอะที่สุดแล้วรู้ข้อมูลมันดีที่สุดอะเพราะฉะนั้นแล้วอะมันไม่มีอะไรที่ ข้อมูลไหนอะที่แบบรู้ดีที่สุดอะคนที่รู้ดีที่สุดก็คือคนที่สร้างนะคะคนที่สร้างและลงมือสร้างและคือคนที่ทำนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวคุณรู้ดีที่สุดค่ะก่อนที่คุณจะปล่อยออกมานะคะ คิดให้ดี นะ มันอาจจะดีแหละแต่ก็คิดให้ดีนะคะโอเคอันนี้คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะย้ำและเตือนคุณนะคะว่าถ้าเกิดปล่อยสิ่งนั้นออกมาแล้วมันมีผลกระทบหนักมากๆคุณก็จำเป็นที่จะต้องได้รับผลกระทบเหล่านั้นด้วยนะคะถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ใช่คนใช้นะคะแต่ว่าคุณมีครอบครัวค่ะคุณมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีลูกมีญาตินะคะแล้วตัวคุณถึงแม้ว่าตัวคุณอาจจะแบบเหลือแค่ตัวคนเดียว หรือตัวคุณคิดว่าตัวคุณมีตัวคุณคนเดียวบนโลก นะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ได้รับผลกระทบจากสิ่งต่างๆเหล่านี้เลยนะคุณลองคิดดีๆค่ะว่าคุณจะได้รับผลกระทบ อะไรบ้าง นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะเตือนทุกคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะแล้วก็ยอมรับ กับสิ่งที่มันกำลังจะตามมาให้ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะคะแนนก็ ไม่ขอตัดสินใดๆนะคะเพราะแนนก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายและแนนก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่สามารถที่จะตัดสินได้ถึงต่อให้แนนรู้ถึงต่อให้แนนมีข้อมูลในมือถึงต่อให้แนน แบบเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแนนก็จะเลือกที่จะไม่ตัดสินอยู่ดีเพราะทุกคนนะคะมีหนทางและแรงกดดันที่แตกต่างกันและแนนก็เข้าใจทุกคนนะคะแล้วก็เข้าใจว่าทุกคนได้รับแรงกดดันมาเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะใช้ชีวิตให้มีสติที่สุดนอกจากสติแล้วนะคะใช้หัวใจของตัวเองบ้างนะคะหัวใจของตัวคุณนะคะ มันอย่า ต่อให้คุณรู้สึกว่าแบบ โลกใจร้ายกับคุณอะแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องใจร้ายกับโลกไหมคะเพราะว่า โลกที่คุณมองอะมันอาจจะหมายถึงแค่คนที่อยู่รอบตัวคุณแต่มันไม่ได้หมายความว่า คนอื่นอะที่แบบที่คุณไม่ได้นับ ให้อยู่ในโลกของคุณอะแต่ว่าเขาอยู่ร่วมกับคุณอะ เขาก็ไม่ได้ใจร้ายกับคุณขนาดนั้นเขาก็อาจจะไม่ได้ใจร้ายกับคุณ มากมายขนาดนั้นอะ หรือว่าอาจจะไม่ได้ใจร้ายกับคุณเลยหรือใจดีกับคุณด้วยซ้ำอะแต่แค่คุณมองไม่เห็นจุดต่างๆเหล่านั้นมันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้นอะ มันจะเป็นผลดีกับใครอะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าโอเคในเมื่อเราเลวแล้วก็เลวไปให้สุดนะคะเราอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะคะว่า มันไม่จำเป็นหรอกค่ะว่าเราทำเลวมาแล้วเราจะต้องเลวต่อไปอะเราสามารถที่จะมีหัวใจที่จะคิดถึงคนอื่นและเข้าใจหัวอกของคนอื่นแล้วก็เข้าใจคนอื่นได้นะคะแล้วก็มันก็ยังมีโอกาสที่ให้เราแบบยืนอยู่ในจุดนั้นได้เปลี่ยนแปลงได้แล้วมันอาจจะมีคนที่ไม่ยอมรับแต่มันก็มีคนที่สามารถที่จะยอมรับ กับสิ่งที่คุณเป็น โดยที่ไม่แคร์อดีตของคุณได้เช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันมีค่ะมันมีทุกคน มันมีอยู่แล้วบนโลกใบนี้มันมีทุกอย่างบนโลกนะคะมันไม่ได้มีด้านเดียวเสมอฉะนั้นแล้วอะค่ะลองเปิดใจเรียนรู้แล้วก็ยอมรับ สิ่งที่อยู่รอบตัวค่ะ ถึงแม้ว่าจะเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าเจ็บปวดกับความรู้สึกกับโลกกับอะไรก็แล้วแต่อะลองเปิดใจเปิดโอกาสให้กับสิ่งต่างๆ แล้วลองมองสิ่งต่างๆ ในแบบที่เขาเป็นแล้วมองสิ่งต่างๆ มองให้เห็นความดีของสิ่งรอบตัว แล้วมองให้เห็นความดีของคนรอบตัว หรือมองให้เห็นความดีของตัวเองบ้างอะค่ะ มันไม่ได้มีใครหรอกคะที่เกิดมาแล้วแบบ แล้วมันจะไม่ดีเลยอะ มันมีความดีอยู่ในจิตใจ มันเคยมี แล้วมันเคยดี เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ดึงคนคนนั้นกลับมานะคะ ก่อนที่คุณจะทำอะไรที่มันไม่ดีไปมากกว่านี้นะคะ แล้วมันจะทำร้ายคนอื่นนะ แต่ไม่ว่าอะไรก็แล้ว แต่ไม่ว่าคุณจะดีหรือไม่ดี ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง แนนจะไม่ขอตัดสินคุณ และแนนก็จะขอเป็นกำลังใจให้กับคุณ ขอให้คุณมองเห็นแสงสว่าง และขอให้คุณมองเห็นความรักและความปรารถนาดีของคนอื่นบ้างนะคะแนนก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอ support คุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร แต่ว่าอยากจะบอกก่อนนะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีผลกระทบกับคุณเสมอและมีผลกระทบกับโลกด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใจดีกับตัวคุณบ้างนะคะ ใจดีกับโลกบ้างนะคะ เพราะ เอาจริง ๆ แล้วในใจลึกๆของคุณนะคุณก็อยากจะใจดีแหละ คุณก็อยากจะใจดีกับตัวคุณ แล้วคุณก็อยากจะใจดีกับคนอื่นด้วย แต่ในอะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นแรงกดดันนะคะ นั้นเข้าใจนะ ว่ามันอาจจะทำให้ ตัวของคุณที่ใจดีอะอยากจะใจร้ายบ้างนะคะ ในความเป็นจริงอะค่ะ ลองแบบลองใจดีบ้าง เพราะว่าลองใจดีกับตัวเองให้ได้มากที่สุดก่อนนะคะ ใจดีกับตัวเองก่อนแล้วก็ ให้เห็นความใจดีของคนอื่น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นความใจดี ความดีของตัวเองได้ คุณจะสามารถมองเห็นความใจดีของคนอื่นได้เช่นกัน เพราะว่ามันไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากจะเกิดมาแล้วมันไม่ดี หรือไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากจะเกิดมาแล้วอยากทำร้ายคนอื่นนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะแนนก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก่อนนะคะ กอดทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย